สวัสดีค่ะแหม่มนันทากมลค่ะ จากเพจบ้านดีที่สวยจังหวัดราชบุรีค่ะ วันนี้นะคะแหม่มจะขอเข้ามานำเสนอที่ดินสวยๆค่ะ อีกหนึ่งแปลงนะคะ ที่ดินแปลงนี้เมื่อก่อนแหม่มเคยนำเสนอไปแล้ว แต่ว่ามันเป็นป่านะคะ ยังไม่ได้รื้อออกตอนนี้ทางเจ้าของเขารื้อออกให้แล้วนะคะ แล้วก็ปลูกมันสำปะหลังแทน ที่ดินแปลงนี้เนื้อที่นะคะ3ไร่เต็ม เป็นโฉนดนส4จอคุดแดง ที่สวยทำเลดี แล้วก็ติดถนน2ด้านค่ะ ด้านหน้าติดถนนลาดยาง ด้านข้างนะคะ ก็ติดถนนคอนกรีตค่ะ กว้าง4เมตร ถนนลาดยางเข้ามาก็กว้างอยู่ประมาณ4เมตรนะคะ ไฟฟ้าน้ำประปาเพื่อนบ้านนะคะ พร้อมแล้วก็ไม่เปี่ยวไม่เหงานะคะ สภาพดินดีมากๆนะคะ สภาพดินจะออกเป็นดินร่วนสีส้มๆนะคะ สามารถปลูกทุเรียนได้ ปลูกอินทผลัมได้ มะม่วงได้ ลำไยได้ เงาะได้ ลองกองได้นะคะ แล้วก็ไม่ไกลจากความเจริญ ห่างจากถนนเส้นหลักนะคะ ถนนรองเส้นหลักประมาณ 15 เมตรนะคะ เข้ามาก็เพียงอยู่ประมาณแค่ 300-400 เมตรเท่านั้นเอง ใกล้ๆนะคะ หน้าปากทางไม่เกิน 2 กิโลเนี่ย ก็จะเจอคาเฟ่ ร้านกาแฟ ร้านขายของชำนะคะ เป็นซุปเปอร์สโตร์ แล้วก็มีร้านอาหาร แล้วก็มีรีสอร์ทนะคะ แล้วก็จะมีป้อมตำรวจค่ะ สถานีอนามัยนะคะ ก็ห่างอยู่ไม่เกิน 2 กิโล ที่ดินแปลงนี้เนื้อที่ 3 ไร่ค่ะ หน้ากว้างของที่ดินนะคะ หันหน้าไปทางทิศเหนือ หน้ากว้างนะคะ ก็ตกอยู่ประมาณ 40 เมตร ความลึกนะคะ ที่ติดกับถนนคอนกรีตด้านข้าง ก็ลึกอยู่ประมาณสัก 120 เมตรค่ะ ไม่เกิน เป็นรูปแปลงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ แต่ได้หน้ากว้าง หันหน้าไปทางทิศเหนือค่ะ ถนนคอนกรีตหันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะคะ แล้วก็จะมีเพื่อนบ้าน ไฟฟ้าน้ำประปานะคะ ก็มีทางด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างเลยนะคะ แล้วก็สามารถเจาะน้ำบาดาลก็ออกนะคะ ที่ดินแปลงนี้ค่ะ สภาพดินจะเป็นดินร่วนปนส้มนะคะ ลึกกว่าถนนก็อยู่ประมาณไม่เกิน 30 เซนค่ะลูกค้า ที่สวยมากๆนะคะ ถ้าใครสนใจที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็สามารถแวะเข้ามาชมได้ แล้วก็เสนอขายราคาเท่าเดิมเลยค่ะ ไร่ละ 550,000 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นโฉนดนส4จอคุดแดง รูปแปลงสวยค่ะ ที่สวยทำเลดีมากๆนะคะ แล้วก็บริเวณรอบข้างค่ะ ก็จะทำอาชีพเกษตรกรรมทั้งนั้นเลยนะคะ ห่างจากตัวเมืองราชบุรีค่ะ ก็ประมาณ 20 กิโลนะคะ ห่างจากกรุงเทพค่ะ อยู่ประมาณ 100 กิโลนะคะ จากเซ็นทรัลปิ่นเกล้านะคะ แล้วก็ห่างจากจอมบึง เช่นราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงค่ะ แล้วก็ปั๊มปตท.นะคะ แล้วก็ธนาคารนะคะ ก็อยู่ประมาณสักไม่เกิน 10 โลค่ะ ที่ดินรูปแปลงสวยมากๆนะคะ รูปแปลงสวยดินดีดินสวยมากๆ ถ้าใดสนใจนะคะ ก็สามารถแวะเข้ามาชมได้นะคะ ที่เบอร์ 062-892-2422 โทรหาแหม่มได้เลยนะคะ สอบถามได้เลย เป็นโฉนดนส4จครุฑแดงแล้วก็พร้อมโอนให้ด้วย ที่ดินแปลงนี้มีลวดหนามให้ทั้งหมด 3 ด้านนะคะ เว้นด้านหน้านะคะ สามารถทำเป็นรั้วคาวบอยสวยๆได้ หรือว่าจะเปิดด้านข้างทำเป็นรั้วคาวบอยทางเข้าก็ได้ค่ะ รูปแปลงดีรูปแปลงสวยนะคะ ท่านใดสนใจโทรหาแหม่มได้เลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ